นะครับสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ออกมาพูดออกมาแล้วว่าจะไปอยู่ที่ 8,000 นี่คือการคาดการณ์มีปัจจัยอื่นๆที่สามารถแปรผันได้ฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับใครคิดว่าถึงบ้างพิมพ์ถึงใครคิดว่าไม่มีทางบอกพิมพ์เลยว่าไม่มีทางพิมพ์มาลองคอมเมนต์กันดูนะครับว่าจะถึงแสนหรือไม่ในอีก3 ปีข้างหน้า กำลังเอาเงิน 5,000 เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พิท่านนะครับสวัสดีพี่พิท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับช่องแซมโชติธนินครับวันนี้เรามาวางแผนการเทรดกันในเช้าวันจันทร์นะครับในเช้าวันจันทร์ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับในทุกๆช่องทางเลยนะครับ วันนี้เรามาวางแผนการเทรดกันก่อนมาดูซิว่ากราฟจะมีโอกาสไปในทิศทางไหนด้วยบ้าง ตอนนี้เรา buy กันขึ้นมาแล้วนะครับเป็นโซน buy นะครับส่งเข้าไปในห้อง VIP ให้เรียบร้อยนะครับใครเข้าอยากจะเข้าห้อง VIP นะครับวันนี้มีโปรโมชั่น200 เท่านั้นนะครับวันนี้มีโปรโมชั่น200เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้าร่วมโปรโมชั่นทักหาน้องแอดมินได้เลยนะ สวัสดีครับเข้ากันไปแล้วครับพี่เข้ากันไปแล้วบายกันขึ้นไปแล้วครับ มีใครได้ออเดอร์ในห้อง VIP บ้างไหมครับ เด้งขึ้นไปแล้วนะเด้งขึ้นไปแล้วนะ สวัสดีครับเสียงเบาไปหน่อยเสียงเบาไปหน่อยเสียงเบาไปหน่อยเสียงเบาเสียงเบาสักครู่นะเดี๋ยวผมขอแก้ไขให้นะครับเสียงเบาแล้วเสียงหายไปไหนอันนึงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับพี่ๆได้ยินไหมครับพี่ๆได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมครับพี่ๆได้ยินไหมครับพี่
ได้ยินแล้วนะ ได้ยินพิมพ์ได้ยินหน่อยนะครับได้ยินพิมพ์ได้ยินหน่อยนะ โอเคพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ใครพี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับฝากเคาะจอเคาะใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฝากเคาะจอเคาะใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีพี่240ท่านนะครับวันนี้เราจะมาวางแผนการเทรดนะครับ เพื่อทำให้ทุกคนนะครับมีความรู้และทักษะในการที่เราจะอยู่ในตลาดแห่งการเงินนะครับเราจะมาวางแผนการเทรดก่อนนะว่าดูว่ากราฟจะไปในทิศทางไหนนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่27นะครับอีก2วันที่29เข้าวันที่30จะเป็นวันดีเดย์นะครับจะบ่งบอกเลยว่าทองจะมีโอกาสขึ้นหรือจะมีโอกาสลงนะครับในวันคืนวันที่29เข้าวันที่30นะครับถ้าในช่วงนี้นะครับ ทางรายใหญ่การคาดคะเนของผมนะครับการคาดคะเนของผมว่ารายใหญ่อาจจะชะลอการซื้อเพื่อรอเขาเรียกว่ารอการ confirm ของทาง ตลาดนะครับแล้วก็รอ confirm ของทางเฟดให้เรียบร้อยแล้วเขาก็ค่อยกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นภาพวันนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยจะมองเป็นภาพในส่วนของภาพ sideway เป็นหลัก ในช่วงนี้นะครับก่อนถึงวันที่29เนี่ย ก็29 30เนี่ย2วันเนี้ยนะครับต้องวันที่30ตอนเช้านะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ในช่วงนี้ก็จะมองภาพเป็นภาพ sideway ตามเฉดเช่นรูปตามนี้เลยครับเป็นภาพ sideway หน้าตาแบบนี้ครับหน้าตาแบบนี้เลยนะไม่ได้ผิดผิวอะไรไปเลยนะครับหน้าตาแบบนี้เลยก็คือลงมาแล้วก็จะออกทำกรอบ sideway ออกมาแบบนี้ นะครับนี่คือภาพที่ผมมองภาพนี้ นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับก็คือภาพที่จะค่อนข้างที่จะบ่งบอกได้ว่ามีโอกาสนะครับวิ่งกรอบ sideway ขึ้นไปวิ่งขึ้นวิ่งลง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 วิ่งลงลงแล้วค่อยถีบราคาดันราคาขึ้นไป ทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะข่าวใหญ่กำลังจะประกาศนะครับในวันที่ 29 29 29 ตอนตี 1เข้าวันที่ 30ฉะนั้นมันจะอยู่ประมาณนี้ นะกล่องนี้นะกล่องนี้นะ มันจะอยู่ประมาณกล่องนี้เป็นต้นมา ตี 3อ่ะกล่องนี้เราจะ mark กล่องนี้ไว้ตลอดครับเป็น red zone นะครับเป็น mark กล่องนี้ไว้เป็น red zone ว่า มีโอกาสที่เขา สวัสดีครับได้ยินกลับมาแล้วหรือยังครับ หลุดไหมเอ่ย ฮัลโหล อยู่กันเหมือนเดิมไหมครับยังอยู่ไหมเอ่ย เมื่อกี้สะดุดไปอยู่กันไหมครับ กลับมาแล้วนะโอเค ทุกเช้าเลยนะครับเน็ตนี่คือเราผมซื้อ1เทราไบต์แล้วนะ ซื้อพันเมกแล้วนะครับ1เทราไบต์แล้ว1,000เมกแล้วนะ นี่คือ1,000เมกแล้วที่ผมซื้อเนี่ยเช้าๆเนี่ย2วันละ3วันละเป็นแบบเนี้ยอาการกึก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 กักกึกกึกกักเนี่ย นะครับไม่ happy เลย มานะครับก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับภาพตอนนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซน red zone นะตรงนี้นะครับในวันที่30ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย จะลงหรือจะขึ้นตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาค่อนข้างจะมี volume นะครับในการผลักดันราคาจะมี volume แบบมหาศาลเลยในการผลักดันราคานะครับฉะนั้นในบริเวณนี้ก็จะต้องใช้ความระมัดระวัง พอสมควรต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรใครก็แล้วแต่นะครับที่จะเทรดไม่ว่าจะเป็นทองแท่ง เปลี่ยนสายแลนครับบางสายไม่รองรับ นี่เขามาติดตั้งให้นะพี่นะ นี่เขามาติดตั้งแล้วมันก็กระตุกเนี่ยแค่ช่วงเช้านะ ช่วงเช้าอย่างเดียวช่วงอื่นไม่กระตุกผมก็งง นะครับ มาต่อนะครับก็จะเป็นเช่นชนี้นะครับ อ่ะภาพเนี่ยวันนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของโซนที่อาจจะออกในส่วนของกรอบไซด์เวย์จะมีภาพให้ได้เห็นได้2ภาพที่ผมจะพูดแบบนี้นะครับจะมีภาพที่โอกาสเกิดขึ้นอยู่2ภาพในช่วงเวลา 2-3 วันนี้นะครับก็คือภาพแรกก็คือภาพนี้เลยนี่คือภาพแรกที่ผมเล็งไว้นะครับก็คือการที่กราฟเนี่ยครับจะออกข้างนะครับออกข้างไปก่อนนี่คือภาพที่1นะครับ ตอนนี้เราเปิดรายชั่วโมงอยู่นะครับเราเปิดรายชั่วโมงดู สนใจเข้าห้องซิกไปที่นะครับสนใจเข้าห้องซิกสามารถ add แซมโชติธนินได้ครับสามารถ add แซมโชติธนินได้นะก็ add แซมโชติธนินด้านบนได้เลยครับ สามารถ add แซมโชติธนินด้านบนได้เลย บนหัวผมนะครับสีขาวนั่นนะบนหัวผมสีขาวนะครับ ทีนี้นะครับพอเราอยู่ในณตรงนี้นะครับพอเราอยู่ณตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ากราฟมีโอกาสผลักดันราคาขึ้นไปขึ้นมาขึ้นไปขึ้นมาอยู่ในกรอบนี้ตัวผมเองขอกำหนดกรอบให้ชัดเจนก่อนคือกรอบผมเนี่ยจะอยู่ในกรอบนี้นะครับก็คือ high กับ low high กับ low ที่อยู่ณตอนนี้เลยนะครับ high กับ low ตอนนี้นี่ high กับ low ชุดนี้ นี่คือกรอบที่เขาจะวิ่งอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจนถึง สิ้นเดือนนี้ จนถึงสิ้นเดือนนี้ ทำไมต้องอยู่ในกรอบนี้เพราะว่ามันเป็นกรอบที่เป็นการสะสมราคาครับนะครับ เมื่อวานสะสมเมื่อคืนตลาดปิดนั่นแหละครับก็คือเนี่ยที่กราฟปิดมาอยู่แบบนี้นะครับ ฉะนั้นในชุดนี้ครับผมก็จะมองภาพว่าโอกาสที่จะออกข้างมีค่อนข้างสูงเพราะว่าตลาดจะรอทางเฟดพูดออกมาว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นทางเฟดจะประกาศออกมาว่า จะลดดอกเบี้ยนะครับหรือคงไว้ไอ้ขึ้นคงไม่ขึ้นครับเพราะช่วงนี้มีสถานการณ์ต่างๆที่ทาง เฟดมองว่าเขาต้องการการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบนะครับฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่จะมองได้ว่าเขาจะออกข้างไปก่อนนะครับมีโอกาสลดสูงเนื่องจาก ข่าวที่ออกมานะครับข่าวที่ออกมา คืออะไรข่าวที่ออกมาคือข่าว CPI นะครับ CPI ที่ผ่านมาในวัน ศุกร์ นะครับเห็นไหมมันก็ออกมาตามคาดการณ์ที่เขาตั้งเป้าไว้บางอย่างเนี่ยครับต่ำกว่าคาดการณ์ด้วยนะซึ่งมันดียังไงมันดียังไงคือ CPI ยิ่งน้อยนะครับ CPI ยิ่งน้อยคืออัตราเงินเฟ้อ ที่มัน เขาเรียกว่ามันน้อยพออัตราเงินเฟ้อมันน้อยแปลว่าเขาเนี่ยก็บอกว่า พร้อมที่จะอัดฉีดเงินหรือ QE หรือการลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยเงินเฟ้อจะเพิ่ม การลดดอกเบี้ยการฉีดเงินเงินเฟ้อจะเพิ่มแต่การที่ CPI กดลงมา อยู่ในช่วงของการคาดการณ์หรือต่ำกว่าเล็กน้อยนั่นคือส่งผลที่ดีที่จะทำให้เฟดมองภาพว่าจะเอาขึ้น หมายถึงเฟดจะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบและลดดอกเบี้ยคือการทำ QE นั่นเองนะครับคือการทำ QE นั่นเองฉะนั้นผมจึงมองภาพนี้ยืนอยู่ตรงนี้ก่อนแต่มันมีปัจจัยอื่นๆที่มันจะสนับสนุนให้เขาไม่ทำแบบนั้นไหมมันก็มีเนื่องจาก ตัวของเฟดเนี่ยสถานการณ์รอบที่แล้วกับรอบนี้มันต่างกันสถานการณ์รอบที่แล้วที่ทำ QE ก็คือหลังจากทางอเมริกาเนี่ยครับเจอโควิดเขาก็อัดฉีดเงินพออัดฉีดเงินเสร็จเขาก็ทำ QT นะครับ รอบที่แล้วมันเจอสถานการณ์ของ เขาเรียกว่าโรคระบาด นะครับแล้วมันก็ยังน่วมอยู่เลยคือมันยังน่วมอยู่เศรษฐกิจข้างในมันยังไม่ได้แบบฟูขึ้นมาเต็มที่นะครับแต่ตอนนี้เขาก็จะทำอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็ค่อนข้างน่ากลัวแต่ปัจจัยโดยรวมส่งผลทำให้เฟด แม้แต่ตัวโดนัลด์ทรัมป์นะครับ พ่อใหญ่ก็พยายามกดให้ พาเวลลดดอกเบี้ย ให้พาเวลพยายามลดดอกเบี้ยให้ได้ นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ เราก็จะประเมินประมาณการกันว่า ทองมีโอกาสดีด ทองมีโอกาสดีดขึ้นนะครับและส่วนตัวผมนะครับอันนี้คือส่วนตัวนะครับอาจจะไม่ถูกไม่ควรเท่าแล้วแต่มุมมองนะครับส่วนตัวผมยังมองภาพใหญ่นะครับใน Time Frame H4 นี้ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับยังเป็นเทรนขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนยังไม่มีการหลุดสวิง ใดๆที่ทำให้เห็นภาพว่ามีการหลุดจาก speed ใหญ่ๆนะครับ low ใหญ่ยังคงอยู่ในที่ของมันก็คือ3948ผมไม่ได้บอกว่ามันจะลงหรือมันมีโอกาสยังขึ้นอยู่เนื่องจากโครงสร้างมันยังไม่ได้เสีย มันเป็นราคาที่ นักลงทุนทอง หรือการคนที่จะลงทุนทองเป็นการลงทุนนะไม่ได้การเก็งหรือเก็งกำไรก็ได้นะครับน่าสนใจที่จะเข้าซื้อในบริเวณแถวๆนี้ นะครับเพราะมันก็ยังมีโอกาสที่เขาจะยืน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 อยู่แถวนี้เนี่ยยืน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 ยก low ยก high ขึ้นไปยก low ยก high แล้วค่อยผลักดันราคากลับขึ้นไป ไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับสามารถทำได้ แต่ถ้าในกรณีที่เริ่มมีอาการการหลุด low เกิดขึ้น หลุด low คือ low ด้านซ้ายนี้ นะครับออกจาก speed line หลุด low เงื่อนไขสำหรับการเทรดของผมในสายเทคนิคของผมผมจะเริ่มมองว่าเขามีโอกาสที่จะผลักดันราคาลงมาด้านล่างแต่เขาอาจจะเด้งให้เราเห็นก่อนหนึ่งครั้ง และค่อยผลักดันราคาลงมา เด้งก่อนให้เห็นแล้วค่อยผลักดันราคาลงมาฉะนั้นภาพณปัจจุบันนะครับ มันเกิดเป็นภาพ สีเขียวซะมากกว่า ภาพสีแดงยังไม่ได้เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเขาหลุดโล 3950 3948 ให้เห็นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะลงนะใจเย็นๆรอให้แท่งเทียนบอกก่อนเนื่องจากเราเป็นเทรดเดอร์ที่เป็นเทรดเดอร์ เขาเรียกว่าเทรดเดอร์ day trade พวกเราคือเทรดเดอร์
ขึ้นไปยก low ยก high แล้วค่อยผลักดัน
day trade นะครับ day trade ความหมายคืออะไรเราเทรดเป็นวันๆนะครับเราเทรดตามสวิง แต่ภาพใหญ่มันจะทำให้เราสามารถมีโอกาสสามารถถือได้ถ้ามีจังหวะในการถือ แบบไปไกลๆก็คือกลับขึ้นไป all time high ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นหรือไม่ผมก็ยังเขาเรียกว่าหาจังหวะเข้าเพื่อที่จะติดรถขึ้นไปด้านบนเหมือนกันเพราะ RR ความคุ้มค่ามันคุ้มถ้าความคุ้มค่าไม่คุ้มผมก็ไม่เอาแต่ผมมองแค่ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันคุ้มนะเพราะเป้าถ้าเราเป้าเนี่ยไปขึ้นไป break high ยังไงมันก็คุ้มถึงแม้ใครจะบอกว่ามันจะลงมันจะพักตัวมันจะออกไปนู่นปีหน้ามันจะนู่นจะนี่ผมไม่รู้ส่วนตัวผมรู้แค่ว่าหน้าตาของกราฟมันยังมีโอกาสไปได้ต่อผมก็จะไปได้ต่อด้วยเช่นกันการซื้อทองแท่งคุณต้องบอกก่อนว่าคุณซื้อเพื่อการลงทุนหรือซื้อเพื่อการเก็งกำไร ต้องแยกออกมาพี่นาวาต้องแยกตัวเองก่อนมานะครับว่าพี่นาราซื้อเพื่อการลงทุนหรือซื้อเพื่อเก็งกำไรถ้าใครก็ตามนะครับที่ซื้อเพื่อการลงทุนพี่ไม่ต้องซีเรียสครับนี่คือโอกาสย่อไปอีกซื้ออีกย่อไปอีกซื้ออีกย่อไปอีกซื้ออีกซื้อมากซื้อน้อยซื้อสะสมไว้ในราคาของคุณ เพราะยังไงทองคำก็ยังขึ้นนะครับถึงแม้มันจะพักตัวนานถึงแม้มันจะพักตัวได้ เดือน2เดือน3เดือน4เดือนหรือแม้จะเป็นปีแต่ไม่ต้องกลัวครับถ้าคุณซื้อเพื่อการลงทุนหรือเพื่อในระยะยาวมันคุ้มค่าเสมอ มันคุ้มค่าเสมอฉะนั้นโครงสร้างณปัจจุบันนี้มันยังขอบคุณโค้ชวัดครับมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชัดเจนใน time frame ใหญ่คือ speed line ใน time frame H4 ที่เห็นนี้ low high ยังชัดเจนอยู่ว่ายังมีโอกาสผลักดันราคาขึ้นได้ ถึง sell ลงมานะครับ ถ้ายังไม่หลุดผมก็ยังจะงัด buy อยู่แต่การงัด buy ที่นี้ครับเราจะงัด buy ตามนัยยะนะครับไม่ใช่งัด buy แบบอยากงัดก็งัด ไม่เราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะเข้าตามจังหวะเข้าตามโซนเข้าตามจุดที่สามารถเข้าได้เราจะไม่เข้ามั่วซั่วโอเคเราจะไม่เข้ามั่วซั่ว อ่ะนี่คือภาพใหญ่นะครับพอเราเห็นภาพใหญ่แบบนี้แล้วเราก็จะมาซูมเข้าในภาพที่เล็กลง หลังจากที่กราฟพุ่งทับลงมาแล้วนะครับหลังจากที่กราฟพุ่งทับลงมาแล้วคุณก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยตอนนี้ครับเริ่มออกเขาเรียกว่าการออกข้าง ในการออกข้างแบบนี้ครับมีอยู่2กรณีคือเป็น sideway up sideway up นะครับ หรือจะเป็นการแค่ยก low ยก high และไปต่อ ซึ่งผมจะกำหนดว่ามันเป็น sideway up หรือกำหนด ถ้าเป็น sideway up ควรจะมองว่ามีโอกาสลงต่อถูกไหมครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ up มันยังไม่มีการเบรก นะ ส่วนตัวผมมีภาพอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นการยก low ยก high เพื่อขึ้นไปข้างบนนี่คือภาพ2ภาพในกรณีแบบนี้นะครับ เหมือนภาพมันกับเสียงมันไปไม่พร้อมกันเหมือนภาพ <coughs> ให้ผมทำยังไงได้ <coughs> ให้ผมทำไงได้ลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่ด้วย <laughs> ห่วยแตกมากอินเทอร์เน็ต กลับมายังครับพี่ๆ ต้องเป็นตอนเช้าด้วยนะ สมาธิหลุดหมด <laughs> กลับมาไหมเอ่ย กลับมาแล้วได้ยินเสียงแล้วพิมพ์ โอเคหน่อยนะครับมาแล้วโอเคอินเทอร์เน็ตครับพี่ เดี๋ยวพอลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมจะไปจัดการให้ นะครับ อยู่ดีๆก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ 3-4 วันนี้เป็นแบบนี้2 วัน 3 วัน3ไม่ได้3 วันเลย ตั้งแต่วันศุกร์วันพฤหัสที่แล้วก็เริ่มเป็นละเริ่มมีอาการ ภาพกับเสียงไม่ตรงกันมีอย่างเดียวครับผมลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่มันจะตรงกันได้ นะครับ